มาดูรีวิวครับ เป็นเจลสำหรับแปะขนครับ มาดูครับว่าจะใช้งานดีไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
มันคือสลาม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 อ่ะติด
คล้ายๆสลามนะครับ เป็นนิ่มๆเหลวๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับลูบไปตามที่ เป็นฝุ่นเป็นขนอะไรสารพัดที่อยู่ในรถเรานะครับ นี่ครับ เพราะว่าเราเลี้ยงน้องหมาครับ ก็จะมี ขนติดมาเยอะแยะหมดครับ ตามคอนโซลครับ ตามพวงมาลัยครับ
แล้วมันเอาไปล้างน้ำได้ป่าวะ
เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ แต่นี่ สาธิตให้ดูก่อนครับว่าใช้ยังไงครับ
โอ้ย
ราคาเท่าไหร่ครับ
5 บาท
เอาจริงๆเท่าไหร่
ก็ 5 บาท
อันละ5 บาท ถูกไม่น่าเชื่อเลยนะครับ สั่งซื้อมา2 ชิ้นนะครับ แบบนี้นะครับ
ค่าส่งแพงกว่า
แต่ค่าส่งแพงกว่า <laughs>
ของอ่ะ5อันละ5 บาท
ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อได้นะครับ
ดำไวจัง
ที่ Lazada นะครับ ที่แปะขนน้องหมาและขน ที่อยู่ในรถนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ลูบไปนะครับ แบบนี้นะครับ คล้ายๆสลามครับผม โอเคสำหรับรีวิวนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขนุน